เฮ้ย ชูมือขึ้น แล้วหมุน ๆ ด้วย
โอ้ย เมื่อไหร่มันจะมา
จะไปรู้ได้ไงเนี่ย
ร้อนด้วย
อืม
ร้อนเฮ้ย ใส่อะไรของมึงเนี่ย
แล้วกรอบอ่ะ ไอ้เชี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย ชูมือขึ้น แล้วหมุน ๆ ด้วย
ไม่มีอารมณ์มาเล่นด้วยนะเว้ย
เฮ้ย มันเข้าใจด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันหายไปละ คนอย่างมึงเนี่ยนะไอ้เชี่ยเฮ้ยกูแมงสาบ กูจะบ้า
ตกใจอะ